สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับมาดามแอนคิทเช่นค่ะวันนี้เรามากับเมนูง่ายๆนะคะนั่นก็คือนมหมีปั่นค่ะคือต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยฮอตฮิตอยู่ในกระแสของโซเชียลมาสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะแต่ว่าเราเพิ่งได้มีโอกาสทำนะคะเพราะว่าเพิ่งจะมีการแบบว่าเตรียมของครบครันก็คราวนี้แหละจริงๆคือขาดไปแบบอย่างแรกเลยเลยนะคะคือที่เปิดกระป๋องแบบนี้ที่บ้านไม่เคยมีนะมีแต่แบบไอ้ที่งัดๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือกระป๋องสมัยใหม่ต้องบอกว่ามันเป็นแบบนี้กันหมดแล้วอ่ะมันไม่ค่อยแบบงัดต้องเปิดฝาทั้งหมดใช่ป่ะเราก็เลยไม่ได้ใช้แล้วก็เลยเพิ่งไปซื้อที่เปิดกระป๋องแบบนี้มาแหละก็เลยได้มานะคะอ่ะไม่พูดเยอะดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะซึ่งมีน้อยนิดมากนะคะ สูตรนี้บอกเลยนะคะใครใครทำขายขายใครใครทำกินก็กินค่ะโอเคนะคะส่วนผสมหลักที่เราจะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือนมตราหมีนะคะสูตรที่เป็นฉลากสีเหลืองแบบนี้ที่เป็นสูตร original เลยนะคะรสชาติมันก็จะมีความเต็มมันเนยนะคะคือกินแล้วแบบโอ๊ยดีมากเลยคือแม่แอนอาจจะบอกว่าเป็นคนทานนมตราหมีแบบนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาเราคลอดลูกจะมีผู้อุปการะคุณนะคะส่งของมาเยี่ยมไข้เยี่ยมคลอดนะคะก็คือบำรุงสุขภาพคุณแม่เพื่อแบบส่งผ่านน้ำนมดีๆไปยังให้กับลูกนะคะก็จะมีนมตราหมีสูตรนี้มาให้เนาะโอเคนะเกี่ยวกันไหมเออไม่เกี่ยวก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็จะมีนี่นมข้นหวานนะคะหกสิบมิลลิลิตร แล้วก็จะมีนมข้นจืดนมข้นจืดถามว่าคืออะไรมันก็คือนมนมที่ใส่บนหน้าเครื่องดื่มชาเย็นกาแฟเย็นอะไรประมาณนั้นนะคะเป็นนมสดที่เป็นกระป๋องกระป๋องอะไรประมาณนั้นพวกยี่ห้อคาร์เนชั่นฟอลคอนอะไรประมาณนี้นะคะโอเคสามสิบมิลลิลิตร ค่ะแล้วก็จะมีเครื่องปั่นนะคะโอ้ยลืมอีกอย่างน้ำแข็งพอดีเมื่อกี้ทีมงานมันชักช้าไงวางไว้แล้วจะละลายเราก็เลยเอาไปเข้าตู้เย็น
คือผมผิดเหรอ
ใช่แบตไม่พร้อมกล้องไม่พร้อมเออเราก็เลยเอาน้ำแข็งไปเข้าตู้เย็นเราก็เลยลืมดูดิน้ำแข็งจับตัวเลยนะคะน้ำแข็งนี่ก็จะใช้เอ่อลักษณะที่มันป่นๆเป็นน้ำแข็งหลอดเล็กๆนะคะไม่ใช่ unit ก้อนใหญ่นะน้ำแข็งแบบป่นปั่นละเอียดเพื่อให้แบบว่าเครื่องปั่นเราไม่ต้องทำงานหนักเกินไปนะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะขอเอาเครื่องปั่นไปแอบข้างหลังก่อนเพราะว่าตรงนี้ไม่มีปลั๊กแล้วเราจะมาทำการเปิดกระป๋องกันมาลุ้นกันดีกว่าเพราะว่านี้เป็นการเปิดกระป๋องแบบนี้ครั้งแรกของมาดามแอนเลยนะโอเคใช้ยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะลองดูอ่ะน่าจะประมาณนี้มั้ง อุ้ยมีเสียงฟึด ยังไงเนี่ย รอดไหมถ้าไม่รอดก็คือโอ้โอ้รอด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  ตกใจเลย ตายแล้วทีมงาน คือเราต้องใช้แบบนี้เพราะว่าเปิดแล้วขอบกระป๋องมันจะไม่มีความคมนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่แม่แอนบอกว่าที่ที่บ้านเราใช้กันมาตลอดก็คือแบบเนี้ย เนี่ยเป็นแบบเนี้ย มันจะใช้วิธีการ งัดจำงัดจำงัดจำจำงัด แล้วก็แบบขอบกระป๋องมันจะมีแบบรอยบากเต็มเลยอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะอันตรายนิดนึง แล้วก็จะไม่สวยงาม นี่คือทุ่มทุนมากซื้อที่เปิดกระป๋องใหม่ เพื่อถ่ายงานอันนี้เลย เขาจะสปอนเซอร์ก็ไม่ใช่นะคะ นมตราหมีโปรดจงรู้ไว้ว่ามาดามแอนทุ่มทุนมาก ซื้อนมมาแบบ ก็ต้องยกโหล เพราะเขาขายเป็นยกโหล เขาไม่ได้ขายเป็นกระป๋องกระป๋อง คือครั้งแรกอะค่ะ ก็ยังเงอะๆงั่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ว้า อ่า หลุดละ ใช้เวลานานหน่อยนะคะ ทีนี้ฝามันจมลงไป เราต้องทำไง เอาขึ้นมา นี่ นะคะ เราก็เอาฝามันขึ้นมา อัญเชิญลงถังขยะค่ะ เราเปิดกระป๋องมาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเอาโถ มาไว้ตรงนี้เนาะ วิธีการง่ายมากค่ะ เททุกอย่างมันลงไปในโถนะคะ อย่างแรกก็คือนมหนึ่งกระป๋อง นะคะ แล้วเราก็จะเหลือแบบลักษณะกระป๋องประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องอัญเชิญลงถังขยะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นภาชนะในการใส่นมหมีปั่นของเรานะคะ ต่อไปเราก็จะใส่นี่นะคะ นมข้นหวาน หกสิบมิลลิลิตร ลงไป
โอ้โหน่าทานจังเลย
ยังค่ะยัง แล้วก็ใส่นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งประมาณหนึ่งกระบวยนี้ค่ะ โอเค แค่นี้ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปปั่นกันเนาะ เปิดเครื่องปั่นเลยแล้วกันนะ คือเรารู้สึกว่าน้ำแข็งเราน้อยไปอ่ะ จริงๆเขาบอกว่าให้ตวงสามกระป๋องครึ่ง แต่แม่แอนขี้เกียจไง เราก็เลยใช้กระบวยนี้ เดี๋ยวขอเอาน้ำแข็งมาเติมนะคะ เพราะมันเหลวเกินไป เติมกระบวยหนึ่งนะคะ น่าจะได้ประมาณสักสามกระป๋องครึ่งอย่างที่เขาว่ากันแหละ ทำไมเรายังรู้สึกว่ามันยังนะ เห็นไหม จริงๆมันจะต้องแบบตั้งยอดเนาะ เดี๋ยวขอใส่น้ำแข็งเพิ่ม เมื่อกี้เราเติมน้ำแข็งไปอีกหนึ่งกระบวยแล้ว กระบวยหนึ่งเนี่ย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ทั้งหมดประมาณ เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ย รู้สึกจะน้ำแข็งเยอะไป ว้า เราจะได้ให้ทุกคนรู้ไงคะว่าน้ำแข็งเยอะไปหรือน้อยไปเนาะ ให้คนดู รู้สึกถึงความเรียว อ่า อย่างแม่แอนว่าน้ำแข็งประมาณนี้ได้เนาะ มีส่วนน้ำ มีส่วนเกล็ดนะคะ เดี๋ยวเราขอปั่นอีกนิดนึงแล้วกัน คือกลิ่นมอเตอร์ไหม้เลย เครื่องปั่นเราไม่ใช่เครื่องปั่นมืออาชีพแบบตามร้านกาแฟที่เขาปั่นเมนูแฟรปปูชิโน่อะไรอย่างงี้นะคะ เครื่องเขาก็จะแบบว่าปั่นได้เกล็ดละเอียดอะไรอย่างงี้นะ ของเราถึงแม้จะดูแบบ กำยำร่างใหญ่บึกบึนแต่ว่ามันราคาไม่แพงค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องถ้าสปอนเซอร์เครื่องปั่นจะเข้าก็สามารถเข้าได้นะคะ โอเคแล้วค่ะ ได้ที่ละไปเดี๋ยวเรามาเทใส่กระป๋องกัน ได้แล้วเราก็เขี่ยมันลงไป ประมาณนี้ค่ะ ให้มันตั้งยอดสูงๆ เราว่านะนมกระป๋องหนึ่งจะเทได้ประมาณสองถ้วยอ่ะ เพราะว่าเนี่ยดูสิ มันยังเหลือข้างบนอีกเยอะมากเลยเนี่ย เทได้อีกหนึ่งกระป๋องเลยด้วยซ้ำอ่ะ ขออนุญาตนะคะ เทใส่ถ้วยนี้ข้างๆ ซึ่งมันเป็นปริมาตรที่แบบใกล้เคียงกันเนาะ เราจะได้รู้ว่านมหมีหนึ่งกระป๋องปั่นออกมาแล้วจะได้ ได้ประมาณเนี้ยสองกระป๋อง เพราะฉะนั้นแบบ กำไรเขาเยอะมากเลยนะ ใครทำขายเนี่ย
ใครใครทำขาย
ขาย
ใครใครทำกิน
กิน ใครใครทำแล้วไม่แบ่งทีมงานก็ไม่ต้องแบ่ง
แบ่ง
<laughs> โอเคค่ะนะคะ ขออนุญาตเอายาจานรองก่อน รายการอื่นนะคะ เขาไม่มีการทำอะไรอย่างนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นมีที่นี่ที่เดียวที่ทำไปดูดไปนะคะ โอเค นะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ต้องพยายามคิดด้วยว่านมมันจะมีความละลายแล้วมันจะล้นขึ้นมานะคะ โอเค ต่อไป เราจะทำการใส่นมข้นหวาน เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงเพื่อเป็นการตกแต่ง โอ้ แล้วถ้าเราแบบลงไอ้ผงโอวัลตินนะ มันก็จะขึ้นเลิศมากเลยค่ะ ดึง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 สวยงาม แล้วเราจะโรยผงไมโลกัน ขอเวลาหาผงไมโลแป๊บหนึ่ง โอเค เราก็แค่ โรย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  เป็นไงคะ สวยงามกับการทำ นมหมีปั่นสองแบบสองสไตล์นะคะ ง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับนมหมีปั่น original ที่สวยงามคือจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นภูเขาไฟแบบล้มระเนระนาดเอียงกระเทศเลยนะคะ จริงๆ แม่แอนชิมไปหลายรอบแล้วแหละ เพราะว่าดูดตอนที่น้ำนมมันละลายแล้วมันล้นนะคะ รสชาติคือดี อืมคืออร่อย คือมันหอมมันแล้วก็ด้วยความที่มันใส่นมข้นหวาน นมข้นจืด มันก็เลยทำให้รสชาติเนี่ย หวานมันเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ทานบ่อยๆก็ไม่ดี เพราะเมื่อกี้เราเห็นปริมาณนมข้นหวานไหมคะ หกสิบมิลลิลิตร เทียบกับอัตราส่วนนมแล้วเนี่ยมันก็เยอะอยู่นะคะเอาเป็นว่า นานๆทานทีทำทานให้หายชื่นให้ให้มันชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้หายเครียดให้หายเซ็งนะคะก็กินได้โอเคนะขอชิมยอดน้ำแข็งทั้งหมด อืม อ๋อเย็นขึ้นหัว อ่ะโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้แค่เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมคือหนึ่งมีเครื่องปั่นแบบ ไม่ต้องไปหาซื้อให้วุ่นวายเนาะเพราะถ้าไปหาซื้อใหม่เพื่อมาทำเมนูนี้มันคือแพงแล้วอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็ที่เปิดกระป๋องมีแบบที่แม่แอนนำเสนอไว้ติดบ้านก็ดีค่ะมันทำให้ชีวิตการเปิดกระป๋องของเราง่ายยิ่งขึ้นนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครอยากทำก็ลองทำดูได้แล้วถ้าใครนะคะมีเมนูไหนนะคะให้อยากให้แม่แอนทำให้ดูหรืออยากให้แม่แอนสอนนะคะสามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ